โอเค ก็กราบสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน map tokyo ghoul X ใช่ไหม พูดผิดก็ขออภัยด้วยครับ ในวันนี้พวกเราก็มาหาร้าน แบบ เขาเรียกนะ ปอบอะหางปอบอะ เนี่ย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  เดี๋ยวเราจะมาหากันนะ แต่คนที่ไม่รู้ก็ตามตามผมเลยครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพื่อนผมเจอนะ ผมว่าจะหาไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอครับ แล้วกูจะบอกทำไมวะ เดินมาตามซอกครับ แล้วก็เจอเองเพราะว่าเพื่อนผมเจอตามซอก ไม่รู้ไปเจอได้ไง โชคมันโชคมันดีจริงๆ โชคของโชคมันดีจริงๆจนกูก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ ไอ้เหี้ย ไม่อยู่แถวเนี้ย เดี๋ยวผมตัดไปแล้วกันนะ จนกว่าผมจะหาเจอ โอ้โห เดินมาแค่แป๊บเดียวเจอเลย เพิ่งตัดเมื่อกี้นี้ยังเจอเลยนะ นะ ร้านมันนะครับ แค่พวกเรากดไปตรงนี้ หรือว่าคุยกับใครนะ อันนี้สมศรีไม่เอา นี่ไงว่ามันก็จะเป็นหางปอบนะครับ อันนี้สิบสองล้าน อันนี้สามล้าน โคตรแพงเลยครับ น้องๆ น้องๆว่าแพงไหมครับ ดูแต่ละอันมันโคตรแพงของพรีเมียมไปเนี่ย โอ้โห แต่ไม่รู้ว่าของผมมันอันไหนนะ ก็ ร้านมันก็จะอยู่มุม เดี๋ยวผมออกไปให้ดูแล้วกันนะ มันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย อ๋อ อยู่ใกล้ๆเลย บูแล้ว นี่ นี่ เดี๋ยว ทางนี้ใช่ไหม พอเราเดินมาตรง
บอกว่าอยู่
ตรงนี้
อยู่เงียบๆมั่ง
อ๋อ
มันไม่เดี๋ยวมันก็เปิดอ่าน
รู้แล้ว
เดี๋ยวแข่ง
มาสุดนี่เลย ก็ว่าอยู่ตั้งนาน เออ
กูจะพังกูเสีย
นี่ฮะ แค่มาตรงเนี้ยเนี่ย
แต่ผมบอกว่า
มาตรงเนี้ย
ไม่ได้แต่งงานบอกมึงควาย
คุณเห็นตรงนั้นใช่ไหมจำได้ใช่ไหม
แล้วมึงก็เลิกหัวเราะใครๆได้แล้วไอ้ควายอยู่เงียบๆมึงเถอะ
แค่คุณ คุณจะเกิดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคุณก็ไปทางนู้นครับ
เปิดมึงอ่ะ อยู่เงียบๆเดี๋ยว
แค่นี้ครับเออ
เดี๋ยวแต่งงานมึงจะเปลี่ยนกูนะ
ทำแบบมันง่ายยังไงวะ
แค่นี้นะ ไอ้เหี้ย
ตบคน ปัง ปัง ขอปั๊มเวลหน่อย โอเคสำหรับวันนี้ก็มีอยู่แค่นี้ฮะไม่รู้กูจะทำมาเพื่ออะไร นะคือว่ามันไม่มีอะไรทำแล้ว มันไม่มีเกมอะไรทำแล้ว
มึงไม่ต้องห่วง
ซึ่งกูไม่โหด
มึงเจ๊ครับ
ผมก็เติมมานิดนึงนิดนึงนิดนึงก็เหี้ยแล้ว
มึงโชว์จริงมึง อันนี้ไม่รู้เรื่องจริงไม่ต้องโชว์เรื่องจริงนะใครจับมาใครจะ อันนี้ไม่
อืมอืม ในวันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย บายดิ บ๊ายบาย ไปครับเลยครับ
ต่อไปมึงแต่กูก็ไม่เลิก
เอาครับ